สวัสดีพี่ๆทั้งสามคนนะคะ พี่เปิ้ลพี่หอยพี่เอ่อวิลลี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับนะฮะ
จะเรียกมาริโอไง ใช่เหรอวะใช่อ่ะ
อืมนะอ่ะก็ต้อนรับเข้าสู่ เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin HitZ ด้วยกันแล้วกันนะครับ กับภาพยนตร์ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งจริงๆตอนนี้นะฮะ
อืม
สาระแนห้าวเป้งครับ
อ่าอู้
คนเนี้ยทำไมอ่ะ
อันหนึ่งสองสามสาระแนสิบล้อ
สาระแนสิบล้อนี
อ่ นะคะ
นะฮะ
ขอให้เอ่อคุณเจเนี่ยช่วยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับ เรื่องทรงผมนิดนึงว่าการปลูกผมนั้น
เป็นยังไงบ้าง
กำลังกำลังจะถามอยู่ว่าขน
พี่
ครับ
แขนหรือถุงมือเนี่ย
อ๋อ
นี่สวมมานี่กันแดดเลยเนี่ยฮะโอ้โห
ครับผมขอเล่นมุกเดิมนะครับ นี่สาขาย่อยนะฮะ
อ๋อสาขาย่อยเหรอ
พี่เปิ้ลอยากดูสาขาใหญ่ไหมฮะ
ถ้า
ขอเป็นภาพช้าด้วยนะฮะเอาไปเอาไปทำ stroke เป็น stroke ปั๊บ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 ผมจะเปิดพับพับพับขึ้นไปเลยนะฮะ
ตก ตกใจ
มันจะเกินไปแล้ว
นึกว่าเกิดสุริยคราสนะฮะ
ซื้อที่ไหนไอยาปลูก
ไม่พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลฟังนานา
ไอ้ไอ้พ่อปลูกเองวะเนี่ยหรือยังไง
ไม่คือซื้อมากิน
เอาจริง
บางวันก็จะเมานี่
อันนี้เอาจริงใช่ไหมเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย
กินยาเหรอกินยาเหรอ
เปล่าไม่ได้กินยามันเป็นกรรมพันธุ์นะฮะ
จริงเหรอเปล่า
พี่เปิ้ลดูตาบอยสิ
โอ้โห
ดูขนตาสิ
คมกริบ
อันนี้ปลูกแบบนาปีอันนี้ปลูกแบบนาปัง
แหม
ไม่นะตอน
มันมีสองอย่างคือนาปีกับนาปังไอ้นี่นาคอนโอ้โหโคตรลึกเลยอ่ะ
เฮ้ยอึ้งอ่ะอึ้งมากเลยไม่รู้ว่าพี่จะมีปัญหา
ซื้อที่ไหนอะยา
แต่พี่เปิ้ลต้องยอมแลกนะ ได้ผมแต่ขนมาด้วย
เออ ใช่หัวล้านกับขนดกนี่เรื่องแบบไหนอะพี่
อ้าวก็ วาย
เรามาเข้าสารแหน่สิบล้อกันเถอะครับ
อ่ะมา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 ต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกของสาวชมพู่อารยาเลยทีเดียวใช่ไหมฮะที่มาเปิดซิงกันสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่มาที่ไปของภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ต้องเล่นหนัง ใช่ครับ ใช่จะให้ตอบไหมเนี่ย
ให้เขาสวยให้สวยสวยกัน
ครั้งครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะอ่าใช่ของชมพู่อารยาที่จะเล่นใช่และตกลงหลังเรื่องนี้จะเล่นอ้าวจะ
ใช่เอาละละ
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ต้อง
ถ้าถ้าโมโหจะเปิด
เมายาอยู่เมายาอยู่
ถ้าเกิดว่าโมโหจะเปิดเถิกสู้เลยนะฮะ
น้อง อ่า อ่าถือว่ายาทำงานแล้วมามามาอันนี้เราได้ไม่เพราะเรื่องนี้มันคือเป็นเรื่องของมาริโอเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังจะโตเป็นหนุ่มทีนี้พ่อของเขาเนี่ยเอ่อดันรู้สึกว่าลูกตัวเองจะเป็นตุ๊ดหรือเปล่า
อ๋อ ดูเหนียมเหนียมดูเหนียมเหนียม
เออก็เลยพอปิดเทอมปุ๊บก็เลยส่งลูกตัวเองเนี่ยไปอยู่กับน้าชายเพื่อฝึกความเป็นชาย
อ๋อความรู้สึกนี้เหมือนพ่อพี่ตอนแบบว่าสมัยพี่หนุ่มๆเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อกลัวเหมือนกัน
ใช่กลัวลูกจะเป็นตุ๊ดนะฮะ
อ๋อ
แล้วส่งไปไหน
<laughs> ส่งไปโรงเรียนชายล้วนไปโรงเรียนชายล้วนเลย
มีความสุขไหม
นะฮะ มีความสุขเลยได้แฟนกลับมาเลย <laughs> เออเออเออเฮ้ยล้อเล่นล้อเล่น
ใกล้เคียงกับเรื่องนี้เหมือนกันเออแต่นี้ส่งมาเป็นพวกเจอพวกน้าแบบน้าแบบชายแบบสิบล้อ
อ๋อ อืมแมนเลยแมนเลย
เจอแบบน้าเช เจอแบบว่าแฝดนรก อย่างหอยกับโก๊ะตี๋เขาจะเล่นเป็น
มีโกติด้วยใช่ไหมคะอืม
ตีก็หอยเป็นคู่แฝด
คู่แฝดกัน
ครับผมแสดงว่าภาพยนตร์เรื่องนี้พี่พี่หอยกับโกตินี่แสดงเป็นคู่แฝดกันใช่ไหมฮะทำไมไม่หาคู่แฝดมาริโอไปไปแสดงด้วยครับ
อืม เออ
อ๋อคู่คู่แฝด
นี่ฮะ
ไหน
<laughs> เงียบเลยทีเดียวสามคน
มุก
มาแวว
อย่างนี้เหรอถ้าไปเล่นถ้าไปเล่นพี่หาแฝดให้เอาไหม
แต่ฆ่าตัวเองทำไมเนี่ย
ถ้าไปเล่นพี่หาแฝดให้เอาไหมอุ๊บวิริยะ
ตายละ พี่ ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
เออเหมือน
รู้จักกันน้อยไปแล้วนะ
เออเหมือนอุ๊บป่ะเฮ้ยเหมือนอุ๊บว่าอุ๊บ
พี่พี่
เหมือนเหมือนอุ๊บอะไรครับ
อุ๊บวิริยะอุ๊บวิสาหะนี่แหละ
พี่นาธานโอมานก็จองผมแล้ว ครับผมนะย้ายเหมือนหลายคนนะฮะเฮ้ยแต่ว่าบางมุมก็เหมือนพี่เอกชัยศรีวิชัยเนาะ
เออ เออ
อ่ะคุยถึงเรื่องของภาพยนตร์ต่อเลยดีกว่า
จ่ายชงเข้าตัวเองได้ด้วยนะ มีกัดตัวเองด้วยเนาะ
คิดมัน
แล้วจะกล้ากัดใครล่ะเนี่ยเออแต่ละคนตัวพ่อกันเลยอ่ะ
เออ
ยาดุนะยากัดตัวเองได้เนี่ยโอ้โห
นะ เดี๋ยวเปิดเถิกใส่เลยนะฮะอ่ะพูดต่อดีกว่านะครับต้องบอกว่าเอ่อสาระแน
โอ้โห
เอ่อห้าวเป้งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
วันนี้ ได้รับความสำเร็จไปเรียบร้อย
ได้รับความสำเร็จมากๆเลยทั้งเรื่องของข่าวทั้งเรื่องของรายได้นะเอ๊ะรายได้สำเร็จไหมฮะสำเร็จใช่ไหมฮะ
อืม
ได้ได้ได้ร้อยกว่า
ร้อยสิบห้าครับ
ครับผมมีความกดดันไหมครับกับการทำภาคสองครั้ง
ครั้งนี้
กดดันไหมครับผู้อนุมัติเงิน
นี้
เออไม่กดดันครับไม่กดดันเพราะว่าหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าตลกมากนะฮะบท
ตลกกว่าห้าเป้งสามเท่าครับ
จริงเหรอครับ
จริงๆครับ
ห้าวเป้งนี้ตลกมากแล้วนะฮะ
ถ้าไม่หานะฮะด่าอีหอยได้เลย
รับรองนะครับ รับรองเลยได้รายได้ของเรานะเกินล้านครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากจะหาภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งนะครับที่ดูแล้วเบาสมองไม่ต้องแบบว่าเครียดไปตามเหตุบ้านการเมืองนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะเป็น
อืม
ภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องที่สามารถตอบโจทย์คุณได้ณเวลานี้นะครับ
แต่ว่าอย่างหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยมาก
พูดดีไหมฮะ
เดียเดีย
ดูดีมีหลักการ
ห้าดาวเลยอะ
ดูมาแล้วเลยอ่ะ
ครับผมนะฮะเนี่ยว่า
ตัดไม่เสร็จเลยเธอไปดูเมื่อไหร่ เธอไปดูมาเมื่อไหร่ฮะฮานาธาน
เดี๋ยวก็ยืมเงินซะหรอก
ว้าย
อ่ะอ่ะ
อ่ะ
ครับเขาพูดจริง
ครับอันนี้อุตส่าห์แบบว่าอวยเลยนะเนี่ยโอ้
ไอ้นานาถามจริงๆนานามีคำถาม
ได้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 
อย่างหนึ่งก็คือว่าคนคนสงสัยไหมว่าจริงๆแล้วทำไมพี่วิลลี่ไม่เป็นพระเอกทำไมพี่วิลลี่เป็นตัวร้ายเออ
ใช่ฮะหน้าตาพี่ก็เป็นพระเอกได้อยู่นะถึงจะแก่แล้วก็เหอะ
อ๋อบท ผมขอเองอ่ะผมขอเองเพราะว่าในเมื่อเขาเลือกเป็นพระเอกแล้วมันไม่มีบทว่างแล้วไง
ครับผม
ก็เลยมีมีอยู่นิดนิดหน่อยหน่อยที่แบบเลือกได้เพราะว่าแต่ละคนเขาช็อปกันไปก่อนหมดแล้วอันนึงก็เล่นหอยกับโกตีเป็นฝาแฝดกันเอาจบหมด
อ่าฮะ
เขาชอบมากนะเป็นซีนถ้าถ้าได้ได้ดูในหนังนะครับจะบอกได้เลยว่าเป็นซีนคังคกคุยกัน
หอยกับโกตีเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันจริงๆด้วยหน้าเข้าหน้าฝน
จริงๆมันมีคนมาติด Discovery Channel
กลมๆคุยกันแต่เราก็ไม่เป็นไรเราอยากเปลี่ยนอยู่แล้วด้วยครับอยากเปลี่ยนอยากลองอะไรใหม่ๆดูแล้วก็
อ๋อ ครับผม
แล้วเปิดโอกาสเพราะว่าน้องใหม่ในวงการที่จะเข้ามาเป็นพระเอกเนี่ยก็ก็อาจจะเป็นหนังเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายของเขาด้วย
ครับเรื่องแรกและเรื่องสุดท้ายเลยนะฮะ
คือจบเลยทีเดียว
ครับผม
<laughs> อย่างนี้พี่พี่เปิ้ลก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าชิงสุพรรณหงส์อะไรอย่างนี้สิคะเป็นพระเอกของเรื่องดารานำ
อ่าฮะ
ใช่ดารานำ
ก็
โอกาส
สุพรรณหงส์เลยนะพี่นะ
ใช่ก็ก็คิดไว้เก็งไว้หลายรางวัลเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นผู้สื่อข่าวบันเทิง
ครับ
จะชิงสาขาดารานำตายก่อนนะครับ
ตาย
เฮ้ย
เป็นดาวรุ่งพุ่งขึ้นเมนกันเลยทีเดียวนะฮะเออนะเจ๋งมากเลยอ่ะมาคุยกันต่อดีกว่านะครับคิดว่าไคลแม็กซ์ของไคลแม็กซ์นะฮะของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ที่
ภาษาอังกฤษชัดมาก
ตรงไหนฮะไคลแม็กซ์ yes
ใครใครแม่มีเถอะด้วยเหรอ ทีนี้มาเอาตัวทีมาจากไหนวะ มาเอาตัวที
มันยัดเอง
มีเขาเน้น act
บัญญัติเอง
เขาเน้น act
พี่ไม่
มันจบราชภัฏไหนมาเนี่ย
yeah this
ฮะ
พี่เปิ้ลอ่ะ
เปล่า ค้างจบอ่ะ
อ๋อ เอ๊ะ
นี่ตั้งแต่เรียนที่แบบว่าโนสุไหงปดีมาเนี่ยก็เพิ่งจะได้สัมสัมภาษณ์พี่เนี่ยนะเล่น
โอ้ยตายโดนเผาไปครึ่งนึงด้วย
จบโรงเรียนปอนเนาะมาพี่ต้องเข้าใจบอยนิดนึงนะ
อ๋อปอเนาะที่หน้าล่ะ
เป็นไงฮะไคลแม็กซ์ของเรื่องมันเป็นยังไงครับตอบสักนิดนึง
นะฮะไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้
โอ้ยเรื่องนี้นอกจากอ่าหาท้องแข็งแล้วจะอึ้งด้วย
อึ้ง
จะเห็นสิงรถบรรทุกโอ้โหที่แบบว่ามากันแบบรู้จักสิงรถบรรทุกไหม
ครับ รู้จักครับ
ยิ่งกว่าสิงรถบรรทุกอีก
โอ้ God
อ่าเพราะมันมีสิงรถบรรทุกเออ
อ๋อ
รับรองว่า
มันต่างกันยังไง
อาจจะเป็นหนังตลกเรื่องเรื่องเรื่องแรกที่มีทั้งสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงแล้วก็
เออ
ซี จี ด้วย
โอ้ เลิศ
หลายคนทางบ้านอาจจะไม่รู้ว่า ซี จี คืออะไรนะครับ ซี จี มันแค่เป็น ซี จี
เฮ้ยตะกี้ใส่แว่นไม่ทันอ่ะพี่ขออีกรอบหนึ่งได้ป่ะ
พี่ยิ่งไปดูเรื่องนี้แล้วใส่แว่นนะสามมิติมันจะเด้งเข้าหน้าเลย
อ๋อนะฮะ
ครับพี่
นายไม่เคยเป็นถึงขนาดนี้นะ
ขอโทษแต่ว่าโอกาสมันมา
มือนายเท่านี้เลย ไอ้หอยเปิดมันยังเท่านี้มันยังเปิดปึ๊ดปึ๊ดไอ้นี่มาอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่เอ้ยบอยเข้าใจบอยเข้าใจบอยไม่กล้านั่งวินมอไซค์มาทำงานเลยนะฮะครับผมมันนั่งนั่งเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ พี่ล่วง
อันนี้เรื่องจริงอ่ะ
พี่ล่วงเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยช่วย
เฮ้ยเราเราเกิดมาเราต้องรักกันดิครับเออแล้ว
เออนะ
นี่เอางี้ความคาดหวังดีกว่าพี่
อ่าสัมภาษณ์ไป
ขอเป็น
พี่เดี๋ยวบอยได้ลม
ขอโทษอย่าหันหลังไปครับเดี๋ยวเขาเห็นรูทเวลครับพี่
เฮ้ยพี่เดี๋ยวนั่งดูได้อารมณ์นะเดี๋ยวนั่งเสียวอยู่เลยนะเนี่ยเอามามามาคุยกันต่อดีกว่านะฮะ
อ่าถามนิดนึง ถามหนึ่งเรื่องคาดหวังดีกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไงบ้างเพราะว่า
ครับ
<laughs> อย่างที่บอกนะคะว่ามาในมาในกระแสที่ตอนนี้บ้านเมืองค่อนข้างจะเคร่งเครียดพอสมควรเลยทีเดียวรู้สึกไงบ้างแล้วก็มีความคาดหวังยังไงใครดีคะพี่พี่หอยแล้วกันดูดูน่า
หันหลังหน่อยแหม
เอาเอาน่าเชื่อถืออย่างวิลลี่ดีกว่าครับ
ความคาดหวังจริงๆก็ก็มีอยู่เยอะนะครับสำหรับเรื่องนี้เพราะเป็นเป็นหนังจริงๆของเราเรื่องแรก ดูได้ทั้งครอบครัวครับพาพาคุณพ่อคุณแม่ให้เด็กๆพา
เด็กนี่เดี๋ยวได้ได้ดูในหนังนะ
เด็กพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูเลยเพราะว่ามันดูได้ทั้งครอบครัวแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ไม่มีพิษมีภัยแล้วก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะครับดูมีความบันเทิงดูเสร็จหัวเราะกันท้องแข็งแล้วก็พากันไปกินข้าว
อือฮึ ครับผม อ๋
เรื่องนี้
สบายๆ
อ
เบิ้ลเอาหัวเป็นประกันครับ
อืม
ฮากว่าสาระแนห้าวเป้งสามเท่า
โอ
อ้อกมาจากโรงถ้าไม่ฮาฮะ
ครับผม
มาด่าอีอุ๊บนี่
บ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าต้องบอกว่า
ให้ฝากละกัน
ครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะในภาพยนตร์ไทยเนี่ยนะครับหนังรักมาแรงมากๆเลยเวลาหนังรักมาจะทำเงินตลอดเลยกลัวหรือเปล่ากับหนังตลกที่เราออกมาในช่วงนี้ในช่วงสภาวะที่มันตึงเครียดแบบนี้เนี่ยกลัวเรื่องแบบกระแสตอบรับหรือว่าอะไรบ้างหรือเปล่าฮะ
เหมาะ ผมว่าเหมาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสบายนะเราเนี่ย แขนเท้าด้วยผมว่าเหมาะเพราะว่าตอนนี้กำลังเครียดด้วยด้วยทุกสถานการณ์ด้วยการเมืองที่ร้อนระอุตอนนู้นทะเลาะกับคนนี้ไปดูให้ใจเย็นๆครับใครที่กำลังชุมนุมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ลองเสียสละเวลาไปทำใจเย็นๆกับหนังเรื่องนี้ดีกว่าสบายๆตลกไม่ต้องสาระอะไรทั้งนั้น
อ่านะฮะบอกแล้วนะครับว่าพักความตึงเครียดมาดูหนังตลกกันบ้างแล้วก็รับรองว่าใครที่เคยไปดูสาระแนห้าวเป้งมาแล้วเนี่ยสาระแนสิบล้อจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ
โอเค อืม ใช่แล้วค่ะสามเท่านะคะ
สามเท่าเลยทีเดียวนะฮะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณนะคะพี่ๆทั้งสามคนมากๆพอพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยในสตูดิโอต่อนะคะ
เอาไปแล้วเหรอยังคุยกันไม่สนุกเลย อ๋ออ๋อเหรอโอเคนั่นไปคุยในสตูดิโอต่อนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ